รถอ้อยคว่ำแล้วโตโน่ณิชาโชว์หวานข้ามประเทศช็อตนี้คนโสดตายเรียบนักร้องหนุ่มมาเทโตโน่ภาคินยอมรับแบบตรงๆแมนๆว่าคิดถึงหวานใจหนักมากหลังจากที่นางเอกณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวณิชบินเดี่ยวลัดฟ้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษนานนับเดือนซึ่งตอนนี้อีกฝ่ายใกล้จะกลับแล้วนับวันรอเลยทีเดียวล่าสุดวันนี้ 29 สิงหาคม 65 เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโตโน่ที่อายุครบ 36 ปีงานนี้สาวณิชาก็ได้โชว์หวานข้ามประเทศโพสต์คลิปแฟนหนุ่มเล่นกีตาร์พร้อมข้อความอวยพรสุดหวานว่า Happy Birthday อย่างแรกเลยขอให้คนในคลิปนี้สุขภาพแข็งแรงมากๆพร้อมที่จะว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งขอให้ว่ายไปอย่างราบรื่นในแม่น้ำโขง @หมูโทโน29 สุขภาพกายพร้อมสุขภาพใจพร้อมณิชาพร้อม support อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยิ้มเยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะคุณแหล่งพลังณิชา PS เดี๋ยวเอาของฝากทั้งหมดกลับไปให้นะคงต้องซื้ออีกกระเป๋าหนึ่งท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรพร้อมแซวสนั่น IG